ธรรมะธรรมะก็อยู่ในกายในใจเรานี่แหละ เราก็มาปฏิบัติเพื่อมา ดู ดูข้างในเรานี่ ดูความอยากดู อารมณ์ต่างๆให้มันเห็น ธรรมะ ของ ท่านก็มี ถ้าถ้าท่านไม่ดูท่านท่านก็ครอบครองอยู่นั่นแหละครอบครองตัณหา ถ้าท่านดูท่านก็เข้ามาปฏิบัติเพื่อที่จะมารู้แจ้ง รู้แจ้งใน ใน กายในใจท่านหรือว่ารู้แจ้งของในโลกธรรมรู้แจ้งในสังสารวัฏของท่าน
นี่แหละท่านบอกว่าให้รู้จักตัวตน ให้เห็นตัว แต่ถ้าไม่เห็นตัวตนเราก็จะไปเห็นข้างนอก เราก็จะไปใส่ความเห็นข้างนอกมองไปเห็นโน่นเห็นนี่ก็ ไปอยู่ข้างนอกไปดูเขา แล้วก็ไปดูเขา ไม่ดูเรา ดังนั้นธรรมะท่านนึกว่าให้เราเนี่ยหันมาดูตัว นะครับมาเห็นตัวเรา นะครับมาเห็นตัวเรา นะครับ ถ้าหากว่าเรามาเห็นตัวเราแล้วมันก็จะรู้ นะ ท่านบอกว่าให้เราเนี่ย ให้เราเห็น ตัวเราอย่าไปเห็นเขานะครับ ให้เห็นตัวตนเรา อย่าไปเห็นตัวเขา นะครับ นี่คือความหมายของมัน แล้วเราจะยังไงล่ะถึงจะเข้าไปเห็นตัวตนเราได้ นะครับนี่คือความหมายของมันเราก็ต้องมาปฏิบัติ ถามว่ามาปฏิบัติเนี่ย จะปฏิบัติอย่างไรถึงจะเข้าไปรู้เห็นตัวตนของเราได้ เพราะว่าเราเกิดมานี่เราก็ มองเห็น โลก มองเห็นแสง มองเห็นสี มองเห็นรูป นะรูปต่างๆสารพัด มองเห็นมันเป็นภายนอกหมดเลย แต่เราไม่เคย หันมามอง ธรรมะจริงๆก็คือตัวเรา
ถ้าเข้าถึงทุกข์ เข้าถึงทุกข์ภายในนั่น ที่สุดแล้วมันจะเป็นทุกข์เท่านั้นเอง เป็นสภาวะทุกข์ สภาวะธรรมที่เคลื่อนอิสระ จะเป็นทุกข์มืดฟ้ามัวดินอยู่อย่างนั้นแต่ว่า ตัวเราที่เข้าไปเป็นทุกข์มันไม่มี แล้วก็ไปรู้ความหมายมันมันก็ไม่มีด้วย หาสาเหตุเหตุผลมันก็ไม่มีด้วย เห็นไหมอันนั้นคือทุกข์อริยสัจ แต่ส่วนใหญ่คนเรานี่ ไปให้ความหมายคำว่าทุกข์อริยสัจนี่ เข้าใจในส่วนข้างนอก ไปหาเหตุผลว่าเออทุกข์ นี่มันเป็นทุกข์เออ เราก็ต้องหาเหตุแห่งทุกข์เห็นไหม ไปหาเหตุแห่งทุกข์อย่างเช่นว่าเราปวดฟันหรือเราปวดหัว ก็จะไปหาเหตุแห่งทุกข์ว่าเอ๊ะเราไปกินอะไรมา หรือเราไป แพ้อะไรมาหรือเราไป อะไรไปหาเหตุอย่างนั้น ไปคิดว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ อันนั้นมันคนละเรื่องเลยนะ ถ้าไปหานี่เป็นตัณหาเลยนะคำว่าสมุทัย ถ้าเราไปหา เป็นตัณหาล้วนๆเลยเป็นตัวตนล้วนๆเลยไม่ใช่ธรรม ถ้าเราไปหานะ ยิ่งทุกข์ที่เกิดนะถ้าเราไปรู้จักที่นี่ ถ้าเราไปรู้ว่าทุกข์ตัวนี้ตัวนี้มันมาจากนี่ ไปรู้จักว่าทุกข์กายทุกข์ใจอยู่อันนั้นก็ไม่ใช่ทุกข์อริยสัจอีก อันนั้นเป็นโลกธรรมที่ประกอบด้วยตัณหาอันนี้อันนี้แยกแยกให้ผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเป็นในลักษณะที่รู้จักอยู่นั้นไม่ใช่ทุกข์อริยสัจ ถ้าทุกข์อริยสัจนี่มันมันคนที่บรรลุธรรมแล้วเข้าไปเห็น แต่ตอนที่ยังไม่บรรลุธรรมนี่เราก็อาศัยทุกข์นั่นแหละ อาศัยทุกข์ตัวนี้เป็นทุกข์ของโลกธรรม ทุกข์ของโลกธรรมนี่มันจะประกอบด้วยตัณหาด้วยมานะอัตตาตัวตนของเราประกอบอยู่รู้จักอยู่แก้ไขอยู่ ตกแต่งอย่างนั้นอย่างนี้อยู่อย่างนี้นะคือทุกข์ทุกข์ของโลกธรรม แต่ถ้ามันเลยทุกข์ของโลกธรรมไปแล้วก็คือตัณหามันแตกดับไปแล้ว อันนั้นก็จะเป็นส่วนของ ทุกข์อริยสัจตั้งแต่เริ่มต้นเป็นกายสังขารเป็นจิตสังขารขับเคลื่อนถ้ามีกำลังมาก ถ้าถ้ามันไม่เข้าสู่ สติปัฏฐานสี่โดยสมบูรณ์ เขาเรียกว่าการปฏิสนธิวิญญาณมันจะเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อการปฏิสนธิวิญญาณเกิดขึ้น อาการของทุกข์ทางกายอาการของทุกข์ทางใจมันจะเคลื่อนอิสระอย่างนั้นแหละ เคลื่อนเป็น ครึ่งวันเคลื่อนเป็นวัน เคลื่อนเป็นกลางวันกลางคืนเลยนะ จากตั้งแต่ปฐมฌาน มีวิตก คือมันยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งตรึกเรื่องใดขึ้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมันก็จะออกมาจาก จากที่การตรึกขึ้นมาต่อสิ่งนั้นแต่มันเป็นที่ภายในนะแต่ตัณหามันดับแล้วแล้วก็ความคิดอารมณ์มันวางออกมาอิสระ อารมณ์ความคิดมันวางออกมาอิสระไม่มีบาปไม่มีบุญแล้ว ไม่มีคิดดีคิดชั่วแล้วตรงนั้นเราแก้ไขไม่ได้มันเคลื่อนไหลออกมาอิสระ ทีนี้มันจะมีทั้งความตื่นตระหนกความกลัวสมจริงสมจังเห็นไหม ความตื่นตระหนกตัวนี้เรียกว่าปีติเป็นองค์แห่งปีติฌาน ของโลกุตระฌาน ทีนี้เมื่อสุขก็คือทุกข์นั่นแหละ มันก็จะทั้งทุกข์ทั้งตื่นตระหนก ทั้งวิตกทั้งความรู้สึกอารมณ์เกิดผสมผสาน ห้าองค์รวมกัน ก็เรียกว่าเป็นองค์ปฐมฌานวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา นี่คือองค์ธรรมที่หนึ่ง
ทุกอริยสัจเมื่อกี้นี้ คือทุกอริยสัจนี่มันก็ เป็นธรรม ธรรมภายใน เป็นธรรมภายในที่มันแสดง เป็นอิสระนะ ไม่มี เรานี่เข้าไปแทรกแซง ครับ เป็นการสลัดทิ้งโลก เข้าสู่สภาวะธรรมภายใน นี่คือทุกขอริยสัจ มันจะแสดง ความตื่นความทุกข์อะไรออกมาแล้วแต่หรือร้อนรุ่มร้อนแบบข้างใน เนี่ยมันจะแสดงความเป็นอิสระ หรือไม่ก็แสดงเป็นภาพเป็นกายในกายอย่างนี้ กายในกายก็คือ เข้าไปเห็นกายในกายก็เห็นเราในเรา แต่มันก็แสดงความเป็นอิสระ ไม่มีเรา เข้าไปแทรกแซง นี่นี่คือที่ท่านอาจารย์แสดง เป็นเรื่องของทุกอริยสัจ เป็นธรรม ที่อยู่ภายใน ไม่ว่าจะเป็น กิเลสก็เช่นกันกิเลส กิเลสก็เป็น ธรรมะ ธรรมที่อยู่ภายในเช่นกัน มันก็จะแสดง ความเป็นอิสระ ไม่มีเรา